ONE Championship เสือแบล็คควงรุ่งราวีกำชัย ONE Fight Night 18 จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับความมันสุดระทึกใจประเดิมศักราชใหม่ในศึก ONE Fight Night 18 ณ สนามมวยลุมพินี รามอินทรา เมื่อช่วงเช้าวันเสาร์ที่ 13 มกราคมที่ผ่านมาโดย 2 ตัวแทนนักกีฬาไทยยอ เสือแบล็คทอพราน 49 และรุ่งราวีศิษย์สองพี่น้อง ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังผนึกกำลังกันคว้าชัยกลับบ้านอย่างน่าประทับใจ เริ่มกันที่ผลงานของเสือแบล็คทอพราน 49 ขึ้นชกประเดิมศึก ONE รายการใหญ่ครั้งแรกพบกับสเตฟานโคโรดีน้องใหม่จากไอร์แลนด์ในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135145 ปอ สเตฟาน vs เสือแบล็ค เปิดฉากยกแรก สเตฟานอาศัยความใหญ่พยายามเดินเข้าหาขณะที่เสือแบล็ครอดักจังหวะสองออกอาวุธสวนอย่างแม่นยำยกสองเสือแบล็คทำแฟนชาวไทยหัวใจตกไปตาตุ่มเมื่อถูกคู่แข่งกดหมัดขวาเสียนับไปก่อนแต่ไม่กี่อึดใจ เสือแบล็คฮึดกลับมาไล่ฟันศอกไม่ยั้งจนเรียกนับคืนได้ถึง2ครั้งพลิกเกมกลับมาเป็นต่อแบบสุดมันยกสุดท้ายทั้งคู่ยังเปิดหน้าไล่ล่าชัยชนะแต่เป็นเสือแบล็คที่ออกอาวุธเข้าเป้ากว่าเอาชนะคะแนนเอกฉันท์แจ้งเกิดใน ONE รายการใหญ่อย่างสวยงาม รุ่งราวี vs ชากี้ ส่วนอีกหนึ่งตัวแทนนักกีฬาไทยรุ่งราวีศิษย์สองพี่น้องได้โอกาสกลับมากู้ศรัทธาอีกครั้งพบกับชากี้แอลเต็กรีติยอดฝีมือจากอิรักในกติกามวยไทยรุ่นไลเวท 155170 ปอ หลังเสียงระฆังยกแรกดังรุ่งราวี เปิดโหมดโหดเบอร์ 5 เดินหน้าสาดอาวุธหนักเข้าใส่จนกระทั่งได้จังหวะซัดหมัดตัดลำตัวชากี้ ลงไปนับ 8 ในช่วงปลายยกนักชกชาวไทยไม่รอช้ารุกคืบเข้าประจันหน้าส่งคู่แข่งร่วงลงไปได้นับ 2 ครั้งซ้อนก่อนสบช่องวินาทีทองไล่จ้วงทั้งหมัดเท้าเข่าศอกปิดเกมเอาชนะ TKO ชากี้ในนาทีที่ 1:44 น.ของยก 2 พร้อมกับคว้าโบนัสก้อนแรกใน ONE มูลค่า 50,000 ดอลลาร์ ประมาณ 1.75 ล้านบาท เข้ากระเป๋า ชามิล vs โฮ เทค ขณะที่คู่เอกนำรายการชามิลกาซานอฟผู้รั้งอันดับ 4 ของแรงกิง ONE MMA รุ่นเฟเธอร์เวท 145-155 ปอ จากรัสเซียพบกับโอโฮเทคนักสู้จากเกาหลีใต้ที่หวังมาไต่แรงกิงเพื่อชิงบัลลังก์แชมป์โลก ONE MMA รุ่นเฟเธอร์เวทที่ถังไคราชันชาวจีนถือครองอยู่โดยภาพรวมของการแข่งขันทั้งคู่ช่วงชิงความได้เปรียบในเกมนอนกันอย่างดุเดือดและเป็นทางด้านชามิลใช้สกิลปล้ำที่ถนัดคุมเกมเอาไว้ได้ตลอดทั้ง 3 ยกเอาชนะคะแนนไปได้อย่างเอกฉันท์ 2 นักกีฬาฟอร์มจัดรับโบนัสรวมกว่า 3.5 ล้านบาท บิ๊กบอสชาตรีสิทธิ์ยอดธงเบิกบัญชีสั่งจ่ายให้ขุนพลฟอร์มเด็ดโดนใจทั้งสิ้น 2 รายรับโบนัสกลับบ้านคนละ 50,000 ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ 1.75 ล้านบาท ได้แก่ รุ่งราวีศิษย์สองพี่น้อง ควอนวอน อิน สรุปผลการแข่งขันทุกคู่ คู่เอกชามิลกาซานอฟชนะคะแนนเอกฉันท์โอโฮเทค MMA รุ่นเฟเธอร์เวท 145-155 ปอ คู่รองเสือแบล็คทอพราน 49 ชนะคะแนนเอกฉันท์สเตฟานโคโรดี มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135 145 ปอ ควอนวอนอินชนะ TKO ชิเนชัตกาโซเซเซกนาทีที่ 2:40 นาทีของยกที่ 2 MMA รุ่นแบนตัมเวท 135 145 ปอ รุ่งราวีสิทธิ์สองพี่น้องชนะ TKO ชากี้แอลเต็กรีตินาทีที่ 1:44 นาทีของยกที่ 2 มวยไทยรุ่นไลท์เวท 155 170 ปอ อาเทมบีลักชนะ TKO เองออกินนาทีที่ 4:55 นาทีของยกที่ 2 MMA รุ่นแบนตัมเวท 135 145 ปอ เลียมโนแลนชนะคะแนนเอกฉันท์อาลีอาลีเอฟ มวยไทยรุ่นไลท์เวท 155 170 ปอ คังจีวอนชนะ TKO มิคาอิลอับดุลลาตีฟนาทีที่ 4:09 นาทีของยกที่ 2 MMA รุ่นเฮฟวีเวท 225 265 ปอ เบบูลาดอิซาเอฟชนะคะแนนเอกฉันท์ยูริฟาเซส คิกบ็อกซิ่งรุ่นไลท์เฮฟวีเวท 205 225 ปอ อิบรากิมดาอูเอฟชนะคะแนนเอกฉันท์มาร์คแฟเทคอาเบลาโด MMA รุ่นแบนตัมเวท 135 145 ปอ